โซเชียลติดทวงความยุติธรรมให้จีกามินแบนแน็กชาลีหลังกามินแถลงข่าวที่ไทย หลังจากที่จีกามิน TikToker สาวเกาหลีอดีตคนรู้ใจของพระเอกหนุ่มแน็กชาลีไตรรัตน์นัดสื่อมวลชนเปิดใจณโรงแรมเดอะแกรนด์โฟร์วิงคอนเวนชั่นกรุงเทพโดยชี้แจงประเด็นต่างๆทั้งประเด็นเลิกกับแน็กซึ่งเจ้าตัวยืนยันว่าจบกันด้วยดีรวมถึงเคลียร์ข่าวลือร้ายๆต่างๆมากมายว่าไม่เป็นความจริง โดยในระหว่างที่กามินเปิดใจกับสื่อมวลชนเจ้าตัวก็ออกอาการร้องไห้หลังถูกถามว่าตอนแรกที่มีข่าวออกมาเยอะเคยคิดสั้นหรือไม่ และในส่วนความสัมพันธ์กับแน็กชาลีก็จบกันหลังจากฝ่ายชายบอกเลิกพร้อมทั้งบอกว่าจะเตรียมฟ้องร้องบุคคล 5 คน ซึ่งมีทั้งบุคคลธรรมดา และนิติบุคคลส่วนคดีของแม่ตั๊กกรกนกที่เจ้าตัวเคยไปไลฟ์ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร และในระหว่างการแถลงข่าวในโลกทวิตเตอร์ X ก็ได้ติดแฮชแท็กแบนแน็กชาลีรวมถึงทวงความยุติธรรมให้จีกามินจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์ X ประเทศไทย พร้อมทั้งแสดงความคิดเห็นมากมายอาทิใครเป็นผู้โชคดี 5 คนนั้น ที่ได้รับสิทธิ์ก่อนให้กำลังใจนะคะสู้ๆนะคะเสียงกามินตั้งโต๊ะแถลงแบบเป็นทางการยืดเยื้อมานานมากกกครั้งนี้จะจบไหมใครพูดจริงไม่จริงรู้อยู่แก่ใจและแล้วก็ขึ้นอยู่กับแฟนคลับรักใครชอบใครก็เชื่อฝั่งนั้นแต่ช่วยเม้นกันอย่างมีสติสงสารเขา อยากให้ฟ้องคนให้ข้อมูลเท็จแต่หยาบคายขู่ทำร้ายสร้างวาทกรรมชังชาติรับคำขอโทษเป็นเงินสดไปเลยอย่ารับกระเช้าอย่าใจดีกับคนที่ใจร้ายกับเราพวกผู้ใหญ่ในวงการหลายๆคนที่เคยออกมาว่าผู้หญิงเขาไว้ไม่ต้องเขินอายนะถ้าอยากจะขอโทษเด็กที่ไม่ได้ทำอะไรผิดตอนดาดาเสียงดังไม่คิดจะขอโทษเขาหน่อยหรือป่านนี้นั่งหน้าชาแล้วมั้ง และอื่นๆ